สวัสดีค่ะ
อายุเท่าไหร่ครับ
ยี่สิบเจ็ดค่ะ
โอเคครับ เป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะ ตอนนี้อะค่ะมีเรื่องกลุ้มใจอยู่ตรงที่ว่ามีแฟนอยู่แต่ว่ามีหลายคนนะคะ คือ
อืม
หลายคนนี่กี่คนครับ
สองคนนะคะ ตอนนี้ยังเลือกไม่ถูกว่าจะเลือกใครดี คนหนึ่งเขาก็ก็ดีกับเราอะค่ะ อีกคนหนึ่งเขาก็เอาใจเก่งเงี้ยค่ะ
อืม
อือฮึ
ค่ะ
เรียกหนุ่ม A กับหนุ่ม B ก็แล้วกันแล้วเดี๋ยวช่างให้
ค่ะ
A เป็นยังไง
บางครั้งถ้าสมมติว่ารู้รู้ว่าเราไปกับคนอื่นเขาก็จะมีแบบแอบหึงบ้างอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ
อืม
แต่อีกคนนึงเขาก็เหมือนกับรับได้ในในสิ่งที่เราเป็น จะให้คุณหมอช่วยตัดสินใจให้หน่อยว่าควรจะเลือกเลือกแบบไหนดีกว่าอะไรเงี้ย
เอาว่า หมอตัดสินใจให้ไม่ได้ครับ แต่หมอให้คุณชั่งน้ำหนักได้ว่าเอ่อสองคนนี้ใครที่คุณอยู่ด้วยแล้วจะมีความสุข
ค่ะ อืม
อืม
คือแน่นอนฮะตอนจีบกันใหม่ๆรักกันเนี่ยทุกคนต้องเอาใจต้องดีต้องเอาใจใส่ แต่เราลองดูปัจจัยอื่นๆนะครับ
ค่ะ
เช่นว่าเขาดีกับเราแล้วเนี่ยแล้วเขาดีกับคนอื่นด้วยหรือเปล่า
ครับ
นะโดยเฉพาะคนที่เราอยู่ใกล้ชิดกันมาตลอด เช่นเขาดีต่อพี่น้องเขาด้วยหรือเปล่า ดีต่อคุณพ่อคุณแม่เขาหรือเปล่า
ค่ะ
เพราะว่านั่นน่ะคือของแท้ฮะถ้าเขาดีต่อเราแต่เขาเจอพี่น้องเขาเจอพ่อแม่
อืม
แต่เขาไม่เอาใจใส่เขาไม่ดูแลเขาพูดเอะอะโวยวาย
ค่ะ
เราจะรู้เลยว่านั่นคือภาพของเราในอนาคตแล้วก็ปัจจัยอื่นๆนะครับ
อืมจะใช้วิธี ครับ
อย่างเช่นฐานะการงานแล้วก็ความรับผิดชอบในชีวิต
ค่ะ
เป็นคนที่มีวุฒิภาวะ ต้องดูพวกนี้ด้วยครับ
ได้สังเกตเรื่องต่างๆเหล่านี้ของคุณ เอ และคุณ บี หรือยังคะ
ก็มีสังเกตบ้างอะค่ะ
อืม
อย่าเพิ่งรีบตัดสินใจเพราะว่าบางทีต้องดูระยะยาว คือแน่นอนว่าเวลาที่คบกันเนี่ยความรู้สึกเนี่ยมันเป็นตัวที่บ่งบอกว่าคนเนี้ยเราชอบ คราวนี้มีคนที่เราชอบสองคนคราวนี้พอคบไปกันไปเรื่อยๆเนี่ยความคิดจะเริ่มทำงานแล้ว
ค่ะ ค่ะ
แล้วคำตอบเนี่ยมันจะตอบว่าใช่หรือไม่ใช่นะเวลาใช่หรือไม่ใช่เนี่ยดูอยู่สองข้อครับ ใครที่เราอยู่ด้วยแล้วเรามีความสุขมากกว่าอยู่คนเดียว อันที่สองใครที่เราใช้ชีวิตคู่กับเขาและจะทำให้ชีวิตเราดีขึ้น
อืม
ค่ะ
นะต้องต้องดูสองข้อนี้ฮะข้อละห้าสิบเต็มร้อย
ทีนี้ลองไปใช้ชีวิตคู่จริงๆดูดีไหม ก็คือหมายถึงเรื่องของความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้ง
อือฮึอืม
คุณหมอจะแนะนำยังไงคะ ถ้าเขามีความคิดลึกๆแบบนี้อยู่
ตรงนี้ขึ้นอยู่กับทัศนคติแนวคิดของผู้หญิงแต่ละคน
อืม ครับ
ค่ะ
เพราะว่าคนแต่ละคนมีมาตรฐานตรงนี้แตกต่างกัน
ครับ
อาจจะมีบางคนที่แนวตั้งดีแล้วลองทดสอบเรื่องของความสัมพันธ์ในแนวนอน ดูซิว่าเรื่องเซ็กคนไหนดีกว่าก็อาจจะเป็นข้อหนึ่งได้
ค่ะ ค่ะ
ก็สำคัญ
อืม
แต่ผมคิดว่าอันนี้เป็นมาตรฐานสำหรับผู้หญิงไทยทุกคนไม่ได้
เหมือนกัน ครับ อันนี้จริงๆจะเป็นมาตรฐานเมืองนอกเลยนะ
ค่ะ อืม
เมืองนอกนี่เขาจะเริ่มกันจากการเดทกันก่อนพอเดทกันสักพักหนึ่งก็คบกันพอคบกันสักพักหนึ่งเนี่ยเขาก็จะ
เหรอฮะ
move in
อืม
อืม
move in ก็คือการย้ายเข้ามาอยู่
อยู่ด้วยกันตลอดเวลา
ลองอยู่ด้วยกันเลยใช่
อือฮึ
ถ้าเกิดไปกันได้ก็แต่งถ้าไปกันไม่ได้ก็จะ move out
อืม
แต่ว่าก็ไม่ได้แนะนำให้สาวๆทุกคนทำก็แล้วแต่จะเลือกกันแล้วกันว่าอยากจะ
แล้วก็ไม่ได้เป็นข้อที่ยืนยันว่าถ้าเรื่องเซ็กตอนที่ทดสอบลองอยู่ด้วยกันแล้วเรื่องเซ็กดีเนี่ย
ครับ
ค่ะ
แล้วอนาคตแปลว่าความสัมพันธ์จะยั่งยืนก็ไม่ใช่
ครับ
ค่ะ
นะครับ
ตัดสินใจยังว่าจะเลือกใคร
ก็ตอนตอนนี้ยังยังไม่ตัดสิน
ยัง <laughs> ต้องให้ใช้เวลาหน่อย
อยาก
ใจค่ะต้อง
แต่อย่าให้คนอื่นเลือกให้นะครับ
อยากรู้
ค่ะ
ครับ
คุณต้องดูใจของคุณเอง